โยมาครับผมวันนี้ก็เติมกันสักนิดละกันนะครับผมมันมีเปลแรกแรกเชลอยู่ด้วยนะ แล้วก็กิจกรรมใหม่มาด้วยถ้าจำไม่ผิดนะครับผมเดี๋ยวเข้าไปดูกันเลย นะครับว่าเป็นกิจกรรมอะไรนะครับผมนี่ไง Golden Spin อีกแล้วไอสัตว์แม่งมาแบบ ยังบอยอะ กิจกรรมเฮี้ยเนี่ยผมบอกเลยผมเล่นไปกดไปทีนึงแล้วกดทีหนึ่งห้าร้อยนะครับ ห้าร้อย เอฟ ซี นะครับผมของก็ประมาณนี้เลยนะครับเห็นไหมผมกดไปทีนึงละ แล้วแบบอยากมาเล่นสักหน่อยนะครับก็มามันมีโปรแลกเชลด้วยเราก็ให้คุ้มกันเลยเดี๋ยวไปเติมมันก่อนขั้นแรกนะครับผม โอเคครับผมมา เติมเป็นบัตรการีน่า เฮ้ยเฮียนี่อะไรนะ โอเคครับผมมา การีน่า กดไป หนึ่ง อีกอัน อันนี้ก็เบาๆนะครับวันนี้ สอง โอเคมาแลกกันเลย นะครับแลกต้องแลกแบบนี้เอ้ยอันไหนวะอันนี้เดี๋ยว แลกแบบนี้สองอันนะครับสามร้อยเชล ก็ได้โปรแลกเชลด้วยนะ โอเค มา ให้ไว โอเคครับผม มาการีน่าปิดไปก่อนนะครับ แลกเชลอะไรเป็นที่เรียบร้อยนะครับผมก็เข้ามาเลย นะครับภูมิ โอเคตั้งตั้งแต่ที่บวกไอ โอเวอร์มาบวกห้าติดไปก็แบบโคตรกากไม่ใช่ทีมโคตรกากเลยอะ ทีมเหมือนมันล็อกให้แพ้เลยไม่รู้ทำไมนี่นะครับ stat ประมาณนี้เลยความลุงความเร็วอะไรนะครับผมดูดิ ร้อยสามสิบสามารถนะวิ่งเร็วร้อยสามสามนะครับ สุดจัดตัวนี้แต่เหมือนมันล็อกให้แพ้นะครับโอเคน่าจะเข้าแล้วเติมเมื่อกี้ นะครับผมมาเล่นกันเลยดีกว่า นะครับผมมาวันนี้แหละไม่ใช่มาวันนี้มาเมื่อวานนะครับผมโอเคเข้าแล้วนะครับผม เป็นสองหมื่นนะครับสองหมื่น เอฟ ซี ไม่รู้จะได้กี่รอบนะผมว่าขอบวกแปดสักใบอะ ผมว่าสองอันนี้ต้องออกแน่สามอันนี้อะ สี่อันนี้โอ้โห แม่งของกากก็เยอะนะเนี่ยผมกดได้อันนี้ไปนะครับผมโอเคมาดูกันก่อน หนึ่งพันห้าร้อย เอฟ ซี นะครับผมครั้งแรกได้อะไร นะมาแล้วหนึ่งนะครับของกาก ผมว่าสี่อันนี้แน่เลยประมาณห้าสี่ห้าอันนี่แหละน่าจะหมด แน่มาอะไรไง โอ้โห ล็อกปะเนี่ย อันนี้ผมเติมจะเอาไว้นี่ด้วยนะครับการ์ดไอคอน เฮ้ยได้อยู่ห้าถึงแปดนะครับผมดีมันไม่ล็อกนะครับผมโอเคได้ครั้งสุดท้ายพอดีนะครับ สองร้อยก็สองหมื่นนะครับไม่ใช่สองร้อยสองร้อยนั่นแหละนะครับประมาณสองหมื่น เอฟ ซี นะครับผมก็ได้ประมาณ สี่รอบห้ารอบนะครับผมเหลืออีกหนึ่งครั้งเห็นไหมมีเก้าพันห้า นะห้ารอบผมว่าไม่ไม่ผลอันเนี้ย อ่านี้เห็นไหมโอ้โหกูลืมไปได้ไงเนี่ย <laughs> โอเคนะครับรับฝั่งขวามันด้วย นะครับผมเป็นการตีบวกกากๆนี่แหละแล้วก็ ร้อยสามกับ ไอคอนนะครับผมไอคอนกับร้อยสาม ยู ซี แอล ยี่สิบเอ็ด โอเคเปิดแลกเชลก่อนดีกว่า แลกเชลนี่ของกากานี่แหละนะครับ โอเค มา แลกเชลของกากากเลยไม่ต้องไปลุ้น โค้ดกากาก โอเคโค้ดอะไรนะ ดูไม่ได้เหรอโอเคไม่ต้องดู ดูไม่ได้ไม่ต้องดู อันนี้เก้าสิบหก ยู ซี แอล การที่อันนี้ไม่มันน่าจะแจกฟรีอะผมว่า โอเคอะไรนะโอ้ฟิออเรนติน่า โอ้โหยานฟารงแกน โอ้การ์ดพวกนี้ไม่น่าต้องให้เติมนะเนี่ยผมว่าเอามาแจกฟรีเอาแจกฟรียังโกรธอะ พูดจริงไม่ปีแคป เบอร์เจ็ดโดปะเนี่ยโอ้ซีเอ็กเอ้ยไม่ใช่เดมาเรสใช่ปะ มาเรส ซีเอ็กแม่งโมร็อกโกไม่ใช่เหรอ โอเคมาอันนี้หมื่นเก้านะครับผม หมื่นเก้าได้ห้าสิบถึงหนึ่งพัน ก็ห้าสิบนี่แหละเฮ้ยหลักร้อยเอ้ยห้าร้อย แม่งเริ่มไม่ล็อก <laughs> เดี๋ยวก็กลับไปล็อกเหมือนเดิม ไม่น่าจะหนีพ้นนะครับผม หนีไม่พ้นเกมเฮียเนี่ยไอสันแม่งล็อกไอ้ยี่สิบเอ็ดว่ะ เชลซีอิตาลีว่ะจอร์จินโญ่ว่ะ ใช่ปะ จอร์จินโญ่ไอสัตว์โคตรกากอะสี่สิบกว่าล้าน มาปีนี้นะครับผม สามถึงห้า เก้าสิบเจ็ดบวก ไม่เดินก็ดีใจแล้วนะไม่เดินก็ดีใจแล้วดูดิมันจะยังไง อ่าเห็นไหมไม่เดินกูก็ดีใจแล้วไอ้เหี้ยมึงยังเดินอีก ไอ้เหี้ยโอเคนะครับผมมาของที่เด็ดของเรากันเลยได้เงินบ้างไหมเนี่ยไม่ได้เงินเลยนะครับผม ได้ของอะไรก็ไม่รู้ ประมาณสี่ห้ารอบเมื่อกี้กดไปนะครับผม การ์ดหมดเลยนะถ้าผมจำไม่ผิดนะครับผมโอเคกดแพ็คนักเตะไป นะครับผมอันไหนกากสุดวะอันนี้กากสุดแน่เลยโอเคโอ้โหแป๊บหนึ่งไปเคลียร์ของก่อน โอ้โหของก็เยอะเหลือเกินนะครับผม ไม่ใช่ของเยอะดีนักเตะแม่งเยอะนะครับผม มาบวกมาติเนลี่เล่นๆไป บวกมาติเนลี่เล่นๆสักสามสี่ที่ไป เดี๋ยวข้ามให้ดีกว่าครับผมไป โอเคมาบวกเสร็จแล้วนะครับผม โอ้โหมีที่เด็ดขอบวกแปดแบบตัวปีแคปอะไรพวกนี้เนี่ยโอ้โหน่าลุ้นนะเนี่ยผมว่าปีนี้ ไม่ใช่แคปดิ บี ที บี อี บี เอส อ่ะ E E ยี่สิบเอ็ดก็ได้นะครับผมขอตัวแบบ แสนล้านสักตัวแบบที่มันขายออกอ่ะสแตทร้อยยี่สิบอ่ะ จัดมาดิ อ่า บี ที บี ตัวกากไปเนี่ยเบอร์สิบแปดเลยอ่ะ ตัวเหี้ยอะไรเนี่ย ซี เอฟ โอ้ใครเนี่ยโอ้โหไม่รู้จักเลยเนี่ย เรคเคน ไม่รู้จักเลยตัวนี้โอ้โหเยอรมัน ไม่เคยเห็นไม่เคยได้ยินชื่อ โอเคนะครับผมมาหนึ่งร้อยสาม ยี่สิบเอ็ด ยู กับไอคอนไอคอนโดอ้วนก็ได้มาจบจบ โดอ้วนไป โดอ้วนมา โดอ้วนมา โอ้โหหน่อยเอ้ยไอ้เหี้ยไม่ต้องลุ้น โอเคหนึ่งร้อยล้าน นะครับผมโอเคมาสุดท้ายละ ใบที่เด็ดละ นะครับ ผม โอเค ยังไงกับมันดี โอเคไปเลยดีกว่านะครับผมไปเฮ้ยล็อกหลอกไปหนึ่ง ล็อกหลอกแล้วเข้ามานะครับผมแล้วก็กดไปเลยนะครับมุมนี้เท่านั้นบวกแปดไปขอแปดนะ ปีดูปีก่อนโอ้โหเออแปดแปดแปด โอ้เบอร์อะไรเนี่ยโอ้โอ้โหฟาทองแก้นเออแปดก็ได้มา โอ้ โอ้โหไม่ล็อกเลยนะเนี่ยตัวยี่สิบเจ็ดล้านนะครับผมไม่ล็อกเลย อันนี้มันไม่ล็อกนะครับของดีเลยนะตัวนี้ผมบอกเลยยี่สิบเจ็ดล้านเนี่ย โอเคถือว่า ไม่ได้อะไรนะครับไม่ได้ที่อะไรเลย นะครับผมการ์ดดีๆมันก็เอาตัวยี่สิบเจ็ดล้านมาให้ผมนะครับผมโอเค โอ้โหไว้ประมาณนี้แล้วกันนะครับผม โคตรเซ็ง